สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากเสร็จธุระปะปังแล้วก็มาเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าลมเย็นช่วยๆ มา จักสิหนาวหรือสิฝนว่าซั่น ฟังข่าวว่าอาจจะมีฝนว่าซั่นเด้ เอาเบิ่งก่อนฝนแบบใด <coughs> คันตกมาก็สิไคเนาะ เพราะว่าต้นไม้เฮาก็จะได้ซุ่มได้นั่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงหยังแหน่ ตั้งแต่เฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินมาให้นี่ ต้นไม้เป็นจังใดนะครับ เป็นจังใดเนาะ นะครับ นี่เป็นน้ำสระ เป็นแหล่งน้ำที่เฮาใช้กับสวนตัวนี้นะครับ ก็ลงเติบหนึ่ง บ่เป็นแหล่งน้ำเปล่าๆ เนาะ มีปลาพร้อมนะครับ มีปลาให้ได้กินพร้อมนะครับ เอาแล้วพาพี่น้องเลาะเบิ่งไอ้หมากถั่วนะครับ ที่ปลูกใหม่เนาะ ข้างเก่าเก็บกินหมากสิเบิดแล้ว ข้างใหม่ก็เป็นหมากขึ้นมาแทน อ่ะ มาเบิ่งซะเลย นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นเป็นเบี้ยอยู่ตอนนั้น นี่เด้ ขึ้นข้างแล้วเด้อบัดนี้นะครับ เริ่มติดดอกแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันแห้งมันแล้งเกินประมาณนะครับ พี่น้อง บางอย่างก็อาจจะเหี่ยวนะครับ ขนน้ำขึ้นใส่ก็อาจจะบ่ทั่วถึงเนาะนะครับ อันนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เป็นถั่วฝักยาวนะครับ นี่ พุ่น พุ่น อันข้างตัวเก่านะครับ ตัวเก็บกินอยู่เรื่อยนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับ ตัวนั้นยุบไปก็คงจะได้กินตัวนี้แทนนะครับ สำหรับธนาคารน้ำนะครับ ก็สองสามมื้อมาเติมเทื่อนึงเนาะนะ จอกหลอกลงนี่นะ รู้สึกว่าจะแห้ง <laughs> นะครับ ไอ้ที่มันแห้งว่าเป็นหยังติ มันลงทั้งพี่พี่น้อง มันขึ้นลงพี่เบิดนะครับ แต่ว่าก็เห็นผลเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นก็คือ หมากเงาะต้นนี้ปีกายนี่นะครับ เพียงหัวเข่านะครับ ปีนี้ขึ้นท่วมหัวแล้ว บ่หนำซ้ำติดดอกอีกต่างหากพี่น้อง ได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับ เนี่ย เห็นดอกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่แล้วก็เติมน้ำเข้าที่ธนาคารน้ำตัวนั้นเนาะ นั่นนะ สำหรับต้นไม้นะครับ นะ ติดดอกแล้วพี่น้องนะครับ อ่ะ จะเป็นหมากหรือบ่เป็นหมากมาลุ้นกันอีก นี่พี่น้อง เห็นซ้อมดอก เห็นช่อดอกเขาแล้วบัดนี้นะครับ สำหรับเงาะเนาะ เอา จะเป็นไปในรูปใดนะครับ สำหรับตัวนี้กับหมากถั่วตัวใหม่นะครับ ไปเบิ่งตัวเก่าดูเป็นจังไดนะครับ ทางพี้ก็เป็นแหล่งน้ำเฮากล้วยนะครับ โอ้ ติดหมากแล้ว พอดีกินเมี่ยง ละมุด ติดหมากอ่อนพี่น้อง ได้ธนาคารน้ำ <laughs> นะครับ เจอ นั่นน่ะ หลุมหนึ่ง นั่นหลุมหนึ่งนะครับ เห็นดิ ติดหมากหน่อยให้เห็นแล้วบัดนี้นะครับ ปกติต้นนี้บ่เป็นหมากนี่พี่น้องนะครับ ปีกายที่ไทยเบิ่งว่ามีแต่แตกใบอ่อน ตกมาปีนี้ได้น้ำได้ในได้ปุ๋ย เห็นหมากแล้วบัดนี้ นั่นๆๆ นะครับ เริ่มติดจับหมากอ่อนให้เห็นแล้ว จับหมากน้อยให้เห็นแล้วนะครับ นี่ นะ หลุมเนี่ยนะครับ หลุมดำ <laughs> หลุมธนาคารน้ำเนี่ยนะครับ ซุ่มมันนี่แหละเนาะ เนี่ย โอ้ หมากใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับ โอ้โห โอ้ เอ้า ลักสุกอยู่ตัวนี้ไหม อ้าว เมียน <laughs> ได้กินพี่น้อง หวาน ปลอดสาร เมี้ยนไปเลย แซ่บ มีแฮงยาวอยู่ <laughs> อ่ะ เบิ่งต่อ ซุ่มเป็นหมากก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สิบีบๆ เบิ่งจักหน่อย ทางนี้ดี ทางนี้ก็ติดหมากเลยพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาลอยดกอยู่ข้างล่างไปตัวนี้ พี่น้อง นี่ สุกบ่ สิได้เมี้ยนอีก <laughs> แซ่บ โอ้ มันจะลูกใหญ่ๆ อ่ะ ลอยเป็นหมากเนาะ เดี๋ยวติดหมากอ่อนไปนำ กล้วย อันนี้เป็นถั่วเก่านะพี่น้อง ถั่วค้างเก่านะครับ ที่เราเก็บกินเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ มื้อแลงคาดว่าจะเอาไปซุปใส่กับปลา เอาปลานิลขึ้นมาจักตัว ต้มแกะเนื้อดีๆ หมากถั่วเราก็ต้มสิเปื่อยๆ จักหน่อย ตำเนียนใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ซุปหมากถั่วใส่ปลานะครับ เมนูบ้านๆ นะครับ แล้วท้ายคลิปเราสิเก็บเอา ก็พอได้กินพี่น้อง พอได้กินนะครับ แต่ว่ามันจะวายแล้วนะครับ มันจะวายก็หมายถึงว่ามันจะเบิดแล้วนะ หดน้ำไว้ก็บ่ฟังดอก เบิดอายุขัยเขาแล้วนะครับ นี่ก็หลุมหนึ่งนะครับ สำหรับธนาคารน้ำใต้ดิน ใส่ลงไปก็ละมุดต้นนี้จะได้น้ำด้วย แตกใบอ่อนนะพี่น้องนะครับ เมื่อเจอน้ำก็แตกใบอ่อนเลย แต่ว่าต้นนี้ก็บ่ทันเห็นหมากนำหมู่ กำลังแตกใบอ่อนเนาะ หลังจากใบอ่อนออกมาแล้วก็คงจะเป็นตาดอกตามมานะครับ นี่พี่น้อง โอ้ แห้ง แห้งคักอีหลี แห้งตั้งตาขนาด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อย ยายแก้วกำลังเฮ็ดแปลงผักมาเด้อ ปลูกอย่างเดียวพี่ เพราะว่าเสียเดินมื้อนี้สิบ่ให้ว่างว่าซั่น สิปลูกผักอย่างเดียว โอ้ย หมากม่วงเฮาออกดอก อันนี้หมากสีดา กิมจูนะครับ แตกใบอ่อนเลย จะได้ก็ผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะ ผักติ้วหน้าแล้งนะครับ ฝนเดือน 3 มานี่ก็ออกดอกให้เห็น แตกใบอ่อนให้เห็นตัวนี้ ดอกผักติ้วบานเป็นทิวนี่ นี่เป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ วู้ ดอกหลายตัวนี่ ที่จริงดอกผักติ้วนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง แกงใส่ปลานะครับ แกงใส่ปลาสะแงง แกงใส่ปลาดุก แซ่บกันเลยดอกผักติ้วนี่ โอ้ โอ้ ดอกหลายแล้ว อ้าว จะได้มาเก็บไปแกงแล้วงานนี่ เปลี่ยนจากซุปหมากถั่วเป็นแกงดอกผักติ้วใส่ปลาบ่ มื้อแลงมา พี่น้อง เนี่ยมา เป็นบ้านๆ เฮาเนาะ อยู่ท่งอยู่ท่า บ่อึดแนวอยู่แนวกินเนาะ ว่าแต่อย่าค้าน <laughs> พี่ โอ้ ออกดอกหลายพี่น้อง <coughs> ก็ดอกผักติ้วบานเป็นทิวกลีบขาวเย็นตา นี่ก็อันนี้ละ เนี่ย ดอกผักติ้วนี่ละ เดียวกันนี่ละ บ่ติ้วอื่นดอกนะ <laughs> สวยพี่น้อง สวยสวย สัญลักษณ์ของหน้าแล้ง ดอกผักติ้ว <laughs> กับดอกจาน ไป เดี๋ยวเบิ่งยายแก้วเฮ็ดอีหยังเนี่ย เนี่ย เอาดินไฮ่นาขึ้นมาใส่ เพื่อจะเฮ็ดแปลงปลูกผัก อู้ ละมุดใหญ่ สุกบ่ อู้ บ่ทันสุก ละมุดใหญ่ยังไม่สุก นู่น หอยต้นเตี้ยนนี่ สุกบ่ บ่ได้มาหาบีบเบิ่ง ว่าหันได้กินแล้วหน่วยหนึ่ง เนี่ย เอาดินขึ้นมาใส่ ครับ เมื่อใส่ดินแล้ว แล้วเราก็จะเอาปุ๋ยหมักที่เรามีแล้วมาคลุกใส่บัดนี้ คลุกใส่นี่ แล้วก็ปลูกผัก ครับ ยายแก้วกำลังลงมือปลูก ท่ามกลางหมากละมุด หดน้ำผัก ละมุดเราก็ได้น้ำนำ พี่น้อง เป็น บ่มุงแดดให้บ่ได้ ฮ้อนแฮง เป็นคะน้านี่ พูน พุดจุกๆ อยู่ อ่ะ เลาะซ้ำคำ <coughs> ทางนี้เป็นคะน้าพี่น้องนะครับ แดดแฮงกับมันยังน้อยอยู่ ก็เลยพรางแดดให้จักหน่อยเนาะ คันมันใหญ่แข็งคือจังซี่แหละ เฮาก็เปิดใส่แดด ให้ได้รับแดดนะครับ เอา ปลูกท่ามกลางอากาศร้อนนี่ละ หนาวเบิดแล้วล่ะ อย่าไปคิดต่อบัดนี้ นี่ ผักปลูกใหม่ ปลูกเมื่อวาเลนไทน์เป็นจังได๋ อู้ กำลังงามเลย กวางตุ้งเนี่ย ตัดกินอยู่เรื่อย เหลือกินก็ขาย ผักหอม โอ้ หมากเงาะเฮา โอ้ หมากน้อยพี่น้อง ติดลูกเล็กๆ เลย แม่นบ่เลย หมากน้อยมาดิ เลย ปุ๋ยหมักสูตรผสม ทื่นเขาใส่ เติมน้ำเขาธนาคารน้ำอีก อันนี้ต้นมะนาว ใต้ต้นมะนาวซุ่มหลาย ยายแก้วเอามะเขือเทศมาหว่านใส่ เป็นหมากแล้ว จะเป็นหยังเนี่ย หลุมพอเพียงก็เอิ้นเนาะ นี่ตัวหนึ่งได้รับความชื้น หมากแข้งขมพี่น้องนะครับ เป็นผักพื้นบ้านนะครับ กินกับป่นปลาลาบปลา รสขมอำลำบำรุงหัวใจ กินแล้วสดชื่น โอ้ กะหล่ำ โอ้ เป็นหัวแล้ว ห่อแล้วพี่น้อง ห่อแล้วมัน โอ้ แข็งแน่นติ๊กเลย หัวแน่น หัวแน่นดีขนาดพี่น้อง นี่ โอ้ ห่อแล้ว กะหล่ำยายแก้วห่อแล้ว ห่อแล้ว สิได้กินแล้วบาดนี้ โอ้ ปีหน้าเพิ่นว่าสิปลูกคักๆ อยู่ซั่นนี่ อ่ะ ก็คงจะพอน้องแค่นี้ซะก่อนเนาะ ช่วงแลงๆ นะครับ หลังจากแล้วเวียกแล้วงานแล้ว พาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวนนะครับ กลับมาหยุดกันที่กะหล่ำเฮานี่แหละนะครับ เอา คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ